สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมากันอีกแล้วมากันรัวๆนะคะ
ใช่มากันรัวๆนะคะชาวเฟซนะคะกับชาว
อ่า
IG นะคะ วันนี้ดูจะเงียบเหงานิดๆรู้สึกคงจะไปเที่ยวกันหมดแล้วหน้าหนงหน้าหนาวด้วยอะไรอย่างนี้
ไปเที่ยวกันหมด อ่า
นะคะ ใครเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเพราะเดี๋ยวเราจะพาไปคุยกับ
ค่ะ
เคสเสริมใหม่นะคะเป็นซิลิโคนพรีเมียมนะคะ
อ่า
นิ่มบิดได้นะคะ คืออันนี้เป็นซิลิโคนตัวเดียวจริงๆ
ใช่
เสริมแล้วปังมากหน้าเปลี่ยนมากนะคะ
ใช่
คุณพี่ขออนุญาตหันหน้าด้านนี้แล้วพี่กล้องหลังให้หนูได้ไหม
ได้
เพราะว่าคุณพี่ไม่ถนัดเพราะหันอย่างเงี้ยไม่ถนัดเข้าใจใช่ไหม
<laughs> ก็อย่างนี้ไงก็เอียงอย่างนี้ไง
คือคุณพี่ไม่ถนัดคุณพี่อย่างเงี้ยแล้วเพราะคุณพี่ต้องฟลืบอย่างงี้ไง
เอางี้ไปอยู่ฝั่งนู้นนะ อ๋อ
คุณพี่ต้องเทียบหน้าไงคุณหนูนั่งตรงเนี้ยดีแล้ว
อ๋อโอเคโอเค อ๋อได้
อยู่ที่เดิมเลยค่ะ
คุณคือก็จะบอกว่าคุณพี่ถนัดอย่างงี้
อ๋อถนัดกว่า
ใช่แป๊บหนึ่งนะคะอ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมก่อน สวัสดีคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอันนี้นะคะสายมูเตลูตัวจริงนะคะ
สุดๆเครื่องรางเต็มคออุ้ยวันนี้เอามาองค์เดียวแต่องค์ปังปุริเย่สุดแล้ว
โอ้ ยคุณพระคือเขาจะโปรโมทจมูกจะโปรโมทพระวะ
อ๋ออ๋ออ๋อไม่เขาเอาทุกอย่างไงเพราะว่าจมูกนี่มันคือโง่เฮงไงมันคือสายมูเหมือน
อ๋
อ๋
กันถูกไหมล่ะ
อ ก็
ออันนี้คือ
ใช่ไหม
เป็นการมูอย่างหนึ่ง
อ่ะถูกคือที่มาทำเนี่ยคือไม่ใช่แค่ความสวยอย่างเดียวไงเพื่อความเฮงด้วย
เอาเราอัปเดตก่อนสิก่อนหน้านี้เนี่ยเห็นเข้ามาคลินิกทำอะไรบ้างนะ
อ่า วันนี้ไงผมดูก่อนเนี่ยผมแน่นมาก
ปลูกผมนะคะอันนี้คือกี่เดือนแล้วนะคะ
นี่ 3 เดือนครึ่ง3 เดือนครึ่งก็ประมาณนี้ฮะ
3 เดือน
ถือว่าขึ้นเยอะมากเลยนะคะ
ขึ้น 90%ได้นะเกินอ่ะคิดว่าเกิน
อืม
เอาจริงคือประมาณ98ละกันว่างั้น
อ่า
อ่ะถูกเพราะมัน 2,300เส้น
ไม่ใช่อะไร เพราะว่าผมอ่ะ
อ่ะดูสิดูอ่ะดูใกล้ๆดูใกล้ๆอ่ะ
แป๊บหนึ่งอยู่เฉยๆอันเนี้ยหัวฟลุกเลยอ่ะผมมันทิ่มกล้อง
อ้าวอ้าวเหรอเหรอเหรอ กลัวกลัวกลัวไม่เห็นไง
คือผมมันทิ่มกล้องแล้วเมื่อกี้
อยากให้เห็นอยากให้เห็น
อยากให้เห็น อยู่นิ่งๆก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวเราให้
อ่ะอยู่นี่อ่ะ
อ่า
ดูนิดนึงนะคะอันนี้คือ 3เดือนคราวนี้คือเราจะให้ดูว่าเวลาเราดูเนี่ยก็คือเส้นผมเนี่ยมันจะค่อยๆทยอยขึ้น
อ่ะได้
แล้ว
ช่วง
อ่า
เส้นผมแข็งแรงมากนะคะ
แรก มันจะหลุดร่วงไปก่อนถามว่าดูยังไงเส้นผมนี้จะดูอ้วนดูเส้นหนาแข็งแรงนะคะ
อืม อ่า
อืม
เวลาเส้นผมคุณภาพไม่ดีจะค่อนข้างจะรีบนะคะ
ใช่ค่ะ
อืม
อันนี้จะเป็นการ
ใช่
ถ่ายเซลล์จากบริเวณด้านหลังนะคะมาด้านหน้านะคะไม่มีการผ่าตัดนะคะ
ใช่
อ่าดู
ไม่ต้องกลัวการ
ขออนุญาตดูด้านหลัง
ด้านหลัง
ผ่าตัดนะคะ
อ่ะ ดูดิ
อ่า
เนียนกริบมาก
บริเวณนี้นะคะจะเป็นบริเวณที่
บริเวณนี้นะคะที่
เราเอาผมไปทิมผมไปนะคะไปปลูกข้างหน้านะคะ
ใช่ การปลูกผมเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการย้ายเซลล์แล้วกัน
อ่า
อ่า
แต่ว่าในศัพท์ที่เรารู้กันคือการปลูกผมนะคะแต่จริงๆแล้วเป็นเทคนิคการย้ายเซลล์จากด้านหลังไปด้านหน้านะคะ
อืม ใช่ค่ะ
ซึ่งเอาจริงตอนนี้ขึ้น
ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรคือด้านหลังก็ขึ้นหนาแน่นเหมือนเดิมนะคะ
ใช่ไม่มีปัญหาใดๆหน้าแน่น
แถมด้านหน้าก็แน่น เหมือนกันด้วย
ใช่เริ่มแล้ว
มากเดี๋ยวคือจะแน่นกว่านี้
ประกอบเป็นรูปตัวเอ็มสุด
อ๋อ ตอนนี้มั่นใจขึ้นไหมหลังจากปลูกผมไป
มั่นใจมากตอนนั้นวันนั้นไปเที่ยวอะไรนะเที่ยวสวนสัตว์หิมพานต์เจอช้างตัวหนึ่ง <laughs> คิดในใจ อาจารย์บอกว่าเธอมาดูเร็วเนี่ยถ้าเธอไม่ผูกผมเนี่ยต้องเป็นช้างตัวนี้
<laughs> อ่ะถูก
ตาแบบกรี๊ดอะกรี๊ดอะกรี๊ดเบาๆใช่มั่นหน้าด้วยช่วงเนี้ย
แต่อันนี้คือปลูกผมแล้วคือมั่นใจมากขึ้น อาจจะช่วงนี้เลยมาทำจมูกมั่นหน้าด้วยไม่มั่นใจมั่นหน้าอีกต่าง
อ่าหล่อ
อ่ามั่น
หาก
แต่ว่าเขาไม่ได้เขาหล่อขึ้นจริงๆนะ
หน้ามั่นโหนกสุดพลัง
แต่
คะ
เก
จริงๆคือปังขึ้นม
๋
อ่
าก
ๆไปแปลงร่าง
า
จริงๆเธอฉันขอรูป before ตั้งแต่ก่อนปลูกผมได้ไหมอ่ะ
before มีไหมมีไหม
<laughs>
โอ้ต้องไปดูใน Facebook ช่วงที่แบบว่าเวาๆใช่ไหมพี่เอ
เออใช
ช่วงเป็นรูปตัวเอ็ม
่ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตดูจมูกก่อนมองหน้าตรงมองหน้าตรงมองหน้า
มีไหมมีไหม อ่ะบอกหน้าตรง
ตรงทางนี้ค่ะ
ตรงด้านนี้นิดนึงเดี๋ยวขออนุญาตให้ดูรูป before นะคะ before มุมนะคะมุมเดียวกันนะ before นะคะ แล้วเดี๋ยวดู after หุยปังมากนี่บวมอยู่นะคะบอกไว้ก่อน
แต่ก็ไม่เจ็บนะ
เจ็บไหมคะไม่เจ็บเนาะ
คือจริงๆอาจจะบอกว่าเจ็บแค่วันแรกที่กลับบ้านไปแค่นั้นเองนะ เช้าตื่นมาก็ไม่เจ็บแล้วนะ แค่ตึงๆอ่ะ
หุยแบบดูมีมิติขึ้นเลยอ่ะ
ใช่ แม่แม่โทรถามทุกวันเลยเจ็บไหมก็ไม่ค่อยเจ็บนะ
มีความสันแป๊บนึงนะ
ใช่
ขออยู่ด้านข้างก่อนด้านข้างแบบนี้ไงอ่ะด้านเมื่อก่อนนะจมูกจะเป็นแบบ เขาเรียกว่าตรงช่วงดั้งจะเตี้ยนิดนึงเนาะแล้วจะดูเหมือนจะจมูกจิกๆลงนิดนึงมะ
ใช่ค่ะ อ่าฮะมันจะมีนี่ด้วยปีกจมูกเยอะพี่
เออ อันนี้ยังบวมอยู่นะคะแต่อันนี้คือโอเคขึ้นเยอะมา
จำได้ ตึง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 แต่ซิลิโคนดีนะไม่แข็ง
ก
อืม
คือสัมผัสได้เลยอะว่ามัน
นึกว่าบิดแล้วตกใจ
ไม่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 คือสัมผัสได้ว่าซิลิโคนมันดึงดึงอะมันแบบ
อ่า
ดึงดึงดึงเราสั่นหัวเล็กๆอะเราจะรู้สึกดึงดึง
แต่ดูแบบตั้งแต่ทำไปรู้สึกดูมั่นใจนะทั้งผมทั้งจมูกเนี่ย
เหมือนเป็นวุ้นอะเหมือนเป็นวุ้นอะ ใช่เดี๋ยวหลังปีใหม่เนี่ยจะแบบมั่นหน้ากว่าเดิมปกติก็มั่นอยู่แล้วนะฮะ
เพิ่มอีกค่ะคูณ 10 ไปเลย
<laughs> ตอนไม่สวยก็มั่นตอนนี้สวยกว่าเดิมยิ่งมั่นค่ะ
อื ม
looking good แล้วก็ต้องมั่นใจด้วยนะค
ใช่
ใช่อะไรอะไรมันก็จะดีตามไปด้วยนะคะถ้าเรามั่นใจ
ะ อ่ะหันมาคุยกันได้
อ่า
<laughs> หมอแค่แบบคือต้องขออนุญาตก่อน
แม่ก็อยากให้เด็ก
อ่า
คือ
สวัสดีค่ะคุณครูอย่างเงี้ย
เออใช่ค่ะเพราะว่าจริงๆเราเจอเด็กเยอะมากเลยแต่ละรอบที่เราเจอเด็กเนี่ยไม่เคยต่ำกว่า500อ่ะ
เอาจริงๆคือ
500 คน
จะบอกว่าของพี่เจ้าหญิงเนี่ยก็ขอเรียกว่าเจ้าหญิงกันเพราะเป็น
ค่ะ
ใช่
เจ้าหญิงแห่งวงการภาษาไทย่
ใช ค่ะ Facebook ชื่อองค์หญิงทิวลิป
เป็นติวเตอร์
อ่า
เลยเป็นติวเตอร์ภาษา
โปรโมท
ขายของ
ไทย
ไปอีกขายของเก่งกว่า
เก่งค่ะ
อ่าสดสดขายเต็มที่ใช่เราเจอเด็กเยอะมากเพราะการที่เราเจอเด็กเยอะมากเนี่ยเราก็อยากจะอย่างพี่เอพูดว่า
อีแม่อีก อ่ะ
good looking เนี่ยเป็นภาพความประทับใจ
ใช่
first impression ให้เด็กรู้เอ้ย่
ใช
คือจริงๆบุคลิกของเราคือเราเป็นคนตลกอยู่แล้วแหละตลกใช่ไหมแต่ถ้าเพิ่ม
เอาจริงเพราะอะไรรู้ป่ะเราไม่ได้เจอเขาทุกวันไง
ใช่เรา
เพราะเวลาเราเจอเขาแค่ไม่กี่ครั้งอะเราคือเป็นพี่เข้าใจนะเวลาคือพอเราโตขึ้นระดับหนึ่งอะเราจะมี
ใช่
thinking ที่ว่าแบบ
อือฮึ
เราเจออย่างสมมุติว่าไปสอนอะเราไม่ได้เจอเขาบ่อยถูกต้องไหมแต่การ
อ่าใช่ ใช่ปีหนึ่งอาจจะเจอสักครั้งหนึ่ง
เป็นการที่เขาเจอเราตัวจริงแล้วเรา looking good อะคือมันดีมันเป็นการสร้างความประทับใจ
ใช่ ถูก first impression มาก
ใช่นะคะไม่ว่าจะเป็นแบบเอาจริงๆคือตั้งแต่หน้าตาการแต่งกายหรืออะไรก็แล้ว
อืม
ใช
แต่มันต้องประกอบกันเนาะอะไรเงี้ยอันนี้เราก็ไม่ได้มาแต่เชียร์แบบศัลยกรรมอะไร
่ ใช่ ตอนนี้แต่งตัวแบบ
ใช
อย่างงี้
่ค่ะ
ตอนนี้เราทำแต่งตัวแบบ private ปกติคือจะแต่งตัวดีกว่านี้ <laughs> วันนี้แบบชิลๆ
อันนี้ private นิดนึงเราบอกไว้เลยเพราะเวลาใครมาที่นี่ก็รู้สึกเหมือนมา
ใช่
อ่
มา
บ้าน
า
บ้านใช่อบอุ่นเป็นกันเองเนอะน้องๆทุกคนก็จะแบบดูแลเหมือนแบบเป็นพี่
มงคลมาหลายวันเลยค่ะ
ใช่
เป็นน้องกันอะไรอย่างนี้
ใช่ จำได้ตั้งแต่หน้าประตูอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่ยืนอยู่ฝั่งตรงข้าม
สุ ดๆอ่าใช
เปิดประตูลงจากรถนี่คือจำได้แล้ว
่ ไม่แต่คุณหมอใส่ใจมากนะตอนเย็บจะถามทุกเข็มเลยเจ็บไหมเจ็บไหมอะไรอย่างเงี้ยเออแบบรู้สึกเย็บไป6
อ๋อถูก
เข็มเองนะ
อื
ใช่แล้วก็พยาบาลมือเบามากดึงไหมออก6
ม
เข็มอ่ะเอ้ยหกเส้นอ่ะรู้สึกเส้นเดียว
อันนี้เราจะบอกว่าอันนี้ทำแบ
เฮ้ยรู้สึกเส้นเดียวจริงๆนะ
บตื่นจะรู้ว่าคุณหมอใส่ใจมาก
อ่าใช่
คุณหมอจะโหยพยายามแบบเพื่อให้มันได้ตามได้
คือถ้า เก่งเงี้ยตอนตัดไหมนะเก่งเงี้ย พี่เสร็จแล้วค่ะฮะเอาเสร็จแล้วเหรอ รู้สึก
มาไวไปไวมาก
เสียวๆซะ ไม่คือไม่เก่งอย่างนี้จริงๆคือเป็นคนกลัวเจ็บมากเลยนะขนาดนี่แบบทำจมูกตัดสินใจนานมาก
อ๋อ เออ
โดนหมอกันบอกว่าเนี่ยจะผ่าไม่ให้มีเลือดสักหยดหนึ่งพอบอกว่าอุ้ยมีเลือดหยดรีบมาเลยอ่ะจะผ่าให้มือเบาสุดนะฮะ
เออ แต่อันนี้ก็คือเบานะแล้วก็
ไม่คือสรุปคือเจ็บตอนฉีดยาชาอย่างเดียว
ใช
อ่ะ
อย่างอื่นไม่เจ็บ่ใช่
ถูกสิ่งที่ทุกคนไม่ชอบก็คือยาชาเนี่ยแหละจะบอกให้เออ
แล้วฉีดยาชา ใช่ มีทางเลือกอื่นไหมพี่เอ
ฮะหลับ
สลบเลยได้ไหม
หลับได้เออหลับได้แต่ว่าไม่ได้เป็นกินยาค่ะจะเป็นการเพราะกินยาบางทีถ้าไม่นั่นมากมันก็จะแบบดิ้นดิ้น
เอากินยานอนหลับไปเลย อ่า มึนๆนะเบลอ
ใช่แต่ก็จะรู้ตัวไง
ใช่
อ๋อใช่ใช่ใช่ดีอันเนี้ยแต่เมื่อกี้คุณแม่ก็ชมคือคนที่เห็นเราบ่อยๆอาจจะเห็นความเปลี่ยนแปลงอย่างคนรอบข้างอย่างเงี้ยอย่างคุณแม่คุณแม่ก็บอกเออมันทำเหมือนไม่ได้ทำเลยนะแต่คือคนที่เห็นบ่อยๆอ่ะอย่างแม่เห็นหน้าเราจำหน้าเราได้เงี้ยแม่ก็จะรู้ว่าสันเนี่ย
บางทีอะไรอย่างเงี้ยเออ นะคะ
สันมันขึ้น
อ่า
คิดว่าอีกสักเดือน
แป๊บหนึ่งนะ
เรียกว่าธรรมชาติ
หนึ่งเต็มเต็ม
before ก่อน
แต่หล่อขึ้นนี้
ใช่ธรรมชาติเป็นธรรมชาติ
before นะ
and before กับ after
อันนี้ before นะคะแล้วเดี๋ยวดู after อ้ายังไม่โฟกัสอ่ะ before ค่ะ after ค่ะแล้วดูหน้ามีมิติขึ้นด้วยอ่ะ ดูดิ before after คือคนละเรื่อง
ใช่ค่ะ ดูหน้าเรียวขึ้นด้วยนะคะ
ใช
อ่าจมูกมันเป็นเส้นนำสายตาเนาะ
่ดูหน้าแบบมีมิติขึ้นอะไรขึ้น
อ้าวโหสุดหล่อสุดปัง
มีมากสิ่งมากสิ่ง เออ
อ่ะดูข้างๆใช่แล้วก็ไม่เจ็บไม่เสียวไม่ทรมานเลยเอาเป็นว่าอย่างนี้ดีกว่าผ่าวันพุธเอ้ยไม่ใช่ขอโทษผ่าวันอังคารที่แล้วแล้วเช้าเนี่ย
ปังมากปังปุริเย่ เออ ก็เลยเลย
เช้าเลยนะตี 5ตื่นบินไปปัตตานีต่อไปลงหาดใหญ่แล้วก็ไปปัตตานีอ่ะ
อืม สุดสตรอง
เออ
แล้วก็อีกวันหนึ่งคือสอนหนังสือเลย
อันนี้คุณแม่นะต้องสตองสิ
ใช่แล้วสอนตั้งแต่8:30อ่ะถึง 4 โมงครึ่งอ่ะ
อื
<laughs> อ
ม
คนเดียวพูดทั้งวันเลยอ่ะ
ื
ร้องด้วยเต้นด้วยจมูกยังไม่เบี้ยวเลยอ่ะคิดดู
อืม
จะเบี้ยวก็ตอนนี้แหละ
เก๋ๆ ตอนสั่นใช้สะบัด
<laughs>
จะสะบัดอยู่
<laughs> ก็เบาๆตอนนี้น่าจะเข้าที่แล้วเราอีกเดือนหนึ่ง
อันนี้คือเข้าที่แล้วนะคะก็คือ
คือไม่ต้องกังวลเรื่องทำงานเลยเอาจริงๆเพราะว่าลองมาแล้ว
ใช่คือคุณหมอเย็บล็อกให้ละค่ะเออ
ก็คือถ้าไม่แคร์เวิลก็สามารถใส่ผ้าดามไปทำงานได้ตามปกติ
เออ ไอ้คำว่าไม่แคร์ world ไม่สนโลกเนี่ยคนถามมีคนโทรว่านี่เธอไม่อายเหรอเธอแบบเอ้าอายทำไมนะคะทำบุญสวยชาติหน้าแต่ถ้าทำหน้าสวยมันชาตินี้ละค่ะ
นี่เขามาเป็น
อ่า
เก๋ๆ
สโลแกนนะคะ
ใช่ไหมฮะก็แบบเด็กๆก็ครูไปทำจมูกแล้วฮะมีเด็กมาถามด้วยครูคะทำที่ไหนคะอ่ะเด็กมาถามนะเอาจริง
อืมได้ โอ้ เอานำบัตรไปเลยค่ะเออ
นำบัตรไปเลยอะไรเงี้ยเดี๋ยวครูบอกว่าอะไรนะขอนี่ด้วยนะขอส่วนแบ่งนะ <laughs> เฮ้ยแต่เด็กมาถามจริงเด็กมาถาม 3-4 คนครูทำที่ไหนคะ
อื
อืม
ม
ก็เลยบอกหนูลูกให้หนูเรียนจบม.6 ก่อนนะเดี๋ยวเข้ามหาลัยหนูเข้ามาทำอะไรอย่างงี้เดี๋ยว่
ใช ใช
จะเอาอะไรนะหน้าจมูกดังอะไรนะมีผ้าก๊อซแปะใช่ไหมไปทำเข้าห้องสอบโอเน็ตอย่างเงี้ยไม่ได้
่ เอาสักก่อนสัก
ก็บอกเด็กใช่
คือก็เรียกว่าเรียนจบม.6 ก่อนเข้ามหาลัยอย่างเงี้ยมันก็เป็นการเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยอะไรอย่าง
ช่วงปิดเทอมอะไรอย่างงี้
ใช่
เงี้ย
เป็นคนใหม่
ระหว่างนี้ก็ศึกษาข้อมูลกันไปก่อนได้นะคะ
ใช่แต่เด็กมาถามจริงๆคือที่ฮาสุดคือเด็กมาถามอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ แต่เอาจริงๆคือถ้าเด็กถามอะนิดเดียวเองคือไปขออนุญาตพ่อแม่ก่อนด้วยนะ
ใช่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 เขาก็สนใจนะพูดถึงเขาสนใจ
<laughs> นอกนั้นได้หมดเออ เอามันจริงๆเพราะว่าเดี๋ยวนี้โลกมันเปิดแล้วอะค่ะมันไม่ใช่แบบที่จะต้องมานั่งแบบ
ใช่
เดี๋ยวเขาจะรู้
วิเธอทำศัลยกรรมหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ตอนนี้
ถูก
ถูก
มันแบบเปิดกว้างมาก
อุ้ยเราต้องยอมรับสิเขาเราทำ
อ่าเราเสียตังค์เรา
ใช่ ยกเว้นอะไรคะตาขาวออดิชั่นค่ะไม่ใช่คุณ
<laughs> ไม่แต่คือจริงๆตอนนี้เรื่องการทำศัลยกรรมเนี่ยหรือการเพิ่มเติมอะไรต่างๆบนใบหน้าเนี่ยเป็นที่ยอมรับมากขึ้นคือคนเรามันหมดยุคที่บอกอะไรนะแบบไปทำศัลยกรรมมาแล้วก็บอกว่าอุ้ยสวดมนต์ทุกวันนะฮะออกกำลังกายกินอาหารที่มี
เออ
กินน้ำเยอะๆอะไรอย่างนี
ประโยชน์อะไรอย่างงานว่ากันไปนี่ยังเคยแซวเลยบอกว่าหนูคะถ้าสวดมนต์แล้วหน้าสวยนะคะเจ้าอาวาสเป็นพระเอกไปแล้วค่ะลูกแต่ถ้าสวดทำวัดเช้าทำวัด
้ <laughs>
อุ้ย
เย็นอะไรอย่างเงี้ย
กา
ไม่แต่คือสวดมนต์แล้วทำให้หน้าตาผ่องใสก็จริงแต่แบบคือบอกไม่ใช่สวดไปสวดโอ้
โอ้
ตื่นเช้าตื่นมาคือหน้าจนพระเอกอะไรเงี้ย
ใช
บางอย่างก็ให้หมอ่ช่วยเอานะคะ
ก็ให้หมอช่วยใช่ไหมก็ถึงบอกไงทำบุญช่วยได
อ่า การเลือกหมอก็สำคัญเนาะ
้จริงๆแต่จริงๆคือเรื่องทำศัลยกรรมเนี่ยจะบอกเลยว่าคิดนานมากก่อนที่จะแบบเอ้ยตกลงทำกับหมอกันเพราะเป็นคนกลัวเลือดกลัวเลือดกลัวเจ็บกลัวคือแบบอะไรก็ตามที่เป็นเลือดหรือแบบทำให้ตัวเองเจ็บอะสักนิดนึงเนี่ยคือคิดแล้วคิดอีกคิดอยู่นั่นแหละคือแบบกังวลมากแต่พอเรามาทำผมที่นะมันก็ไม่เจ็บเนาะอย่างอื่นมันก็น่าจะโอเคอะ
อืม
จริงๆอะหลับ
เธอ
<laughs> ขำมากทำผมไปไม่ปลุกเอ้ยกลนด้วยฉันก็แบบฮะหลับ
อาจจะ มีกลป่ะเนี่ย
<laughs> ทำผมหลับ
คือจะบอกว่ามันเพลินจนมันหลับไปเลยใช่ไหมคะ
มันหลับจริงๆนะขนาดตอนที่เขาเอาเครื่องดึงขนคือไม่ต้องผ่านะคือเมื่อ
เออ
ค่ะ
ก่อนที่
มันเป็นการย้ายเนอะ
ใช่คือเมื่อก่อนที่กลัวการปลูกผมอะเพราะว่าเคยดูในคลิปมันต้องแบบเหมือนตัดเนื้อแล้วก็ต้อง
เออ ใช่ ใช่
อ่า
นั่งตัด ตัดทีละเส้นทีละเส้นอ่ะโอ้ยแต่หาฉันจะเจ็บไหมเนี่ย
ใช่ อันนั้นเป็นเทคนิคเก่าเปิดแผลด้านหลังแบบแผลใหญ่แล้วก็เย็บ
โอ้แล้วแบบ ใช่แล้ว แล้วก็ต้องไว้ผมยาวด้วยไงถ้าอย่างนั้นคือไว้ผมยาวไว้ผมยาวเสร็จแล้วก็เพื่อปิดแผลเป็นใช่ไหมอย่างเงี้ย
อืม
ประมาณนั้น
แต่เนี้ยทดลองตัด skinhead ละก็ไม่มีปัญหานะข้างหลังอ่ะ
อื
แต่ตอน
ม
อืม
ที่ผมยังขึ้นไม่แน่นเงี้ยก็อาจจะแลดูยังไม่กลมกลืนอะไร
อ่
อืม
ประมาณนี้
าก็ให้
ได้
ก็แบบไถเลย
เวลาผมเขาหน่อยนะคะ
ก็ยังไงก็ขอ่บคุณน้องเจ้าหญิงมาก
ใช
ค่
นะคะ
ยินดีนะฮะ
ะ
นะคะ
แล้วก็บอกว่าในฐานะที่
ฝากขายของนิดนึงเลย
เป็นคนกลัวนะในฐานะที่เป็นคนกลัวเรื่องกลัวมีดกลัวเลือดกลัวศัลยกรรมอ่ะก็คือขณะที่คนที่กลัวกลัวมากๆอย่างทิวลิปนะฮะยังทำอ่ะคิดดูเพราะฉะนั้นถ้าใครคิดว่าอยากมีความมั่นใจมีบุคลิกภาพที่ดีนะฮะแล้วก็อยากสร้างภาพจำที่ดีให้กับคนรอบข้างเอาจริงๆคนเราจะบอกเลยว่าถ้าสวยขึ้นนะมั่นใจทุกคนอ่ะจริงๆถ้าสวยขึ้นมั่นใจทุกคนคือเมื่อก่อนเป็นคนที่เขาเรียกอะไรนะมั่นหน้า
อืม จริง
อืม
ความสวยให้5ความมั่นหน้าให้10นะฮะ แต่พอวันหนึ่งเนี่ยรู้สึกว่าเอ้ยถ้าเกิดเราตอนนี้เรามั่นอยู่แล้วแล้วถ้าเกิดเราบุคลิกดีขึ้นหน้าตาดีขึ้นอย่างเงี้ย ความมั่นเราจะเพิ่มขึ้นอีกเท่าไหร่แล้วเราสามารถปรากฏตัวต่อสาธารณชนจำนวนมากแล้วอย่างคุณทิวลิปเนี่ยอย่างที่บอกว่าเวทีต่ำๆก็500ละนะฮะแล้วอย่างเวทีใหญ่เนี่ยล่าสุดวันที่19กันยายนเนี่ยเด็กไม่ต่ำกว่า
อืม
4-5 พันเนี่ยที่ต้องเจอเราอ่ะเวทีใหญ่สุดที่เคย
อืม
พูดมาเนี่ยคนเป็นหมื่นอย่างเงี้ยเราต้องยืนต่อหน้าคนเป็นหมื่นแล้วถามว่าคนอื่นจะเห็นเราไหมเห็นเพราะกล้องมันแพนมาถึงเราอ่ะ
โอ้ยซูมเลย
ค่ะ
ถูกซูมแบบเห็นไปกระทั่งแบ้บเห็นกระทั่งรูจมูกเห็นทั้งดั้งอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเรามีความรู้สึกว่าถ้าเราออกสื่อเนี่ยเราอยากให้แบบเป็นภาพจำที่ดีแล้วทุกคนเห็นเราในบุคลิกที่ดีหน้าตาที่ดีอย่างเงี้ยสร้างความมั่นใจขึ้นและอยากจะบอกว่าส่วนตัวเนี่ยก็สนิทกับคุณหมอกันก็คุยกันในหลายเรื่องคือคุยกันจนรู้สึกว่าเอ้ยคุณหมอเป็นคนที่ใส่ใจ
แหละ โอ
คนไข้ทุกคนเลยนะฮะแล้วก็ให้คำแนะนำตลอดนะฮะแล้วก็ทีมงานอื่นๆเนี่ยก็เป็น professional เป็นมืออาชีพเท่านั้นเลยนะอย่างที่บอกไงขนาดมาตัดไหมอ่ะยังอ้าวตัดเสร็จเหรออะไรเงี้ยนิดนิดนิดเองอะไรอย่างเงี้ยนะฮะและที่สำคัญก็คือทางธีรอนคลินิกเนี่ยจะมีข้อดีอย่างหนึ่งคือจะคอยติดตามคนไข้ตลอดถามไถ่เป็นยังไงมีอาการอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยนะก็จะมีใบนัดตลอดเวลาขออย่างเดียวคือถ้ากรณีที่ทำไปแล้วเนี่ยให้มาตรงตามนัดวันไหนคุณหมอนัดล้างแผลนัดตรวจแผลเนี่ยคืออยากให้มาเพราะว่าคุณหมอจะติดตามความคืบหน้า
อืม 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 อืม
นะฮะคือถ้าเกิดมีอะไรเนี่ย จะได้แก้ไขได้ทันท่วงทีแต่อย่างของทิวลิปเนี่ยก็มาตามนัดก็ไม่มีอะไรก็ล้างแผลดูทรงแล้ววันนี้ก็มาตัดไหมแล้วก็เดี๋ยวเดือนหน้าก็จะมาตามที่คุณหมอนัดอีกนะฮะ
ได้ค่ะยังไงวันนี้ก็ขอบคุณคุณทิวลิปมากๆ
ค่ะ
ใช่
เลยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ